มันไม่เป็นไข้แดง
ไหนใช่ป่ะ มันมีหรอ
เดิน
สมน้ำสมเนื้ออยู่ดอกเนื้อก็ หลายอยู่
พริกผง
ผมคั่วเอง
หอมขนาด ข้าวคั่ว
คั่วคั่วเองบ่เนี่ย
คั่ว
คั่วเองหอมหอม
ชูรส
ชูรสจักหน่อยให้มันนัว
หลายเติบจังแซ่บ <laughs>
พอพอเนาะ
อ่ะพอดี เติมความนัวๆหอมๆจักหน่อยอ่ะน้ำปลา
หัวหอมใส่ลงไป
หัวโขลกขะเล
น้ำปลาเนี่ยบ่คันได้ใส่หลายเพราะว่า บ่มักเค็ม
อืม
เพราะว่าตำม่วงใส่เกียร์ไปแล้ว
อืม
น้ำปลาร้าอีกแล้ว
อืมเดี๋ยวนิดนึง
เผ็ดบ่นี่คือบ่เป็นตาเผ็ดปานใด สีคือขาวอยู่
เอาบกม่วงวะ
พริกแหมใส่อีกอยู่บ่ ชิมซะก่อน
ครับ
เนาะ ใส่ผักลงไป จักหน่อยก็นะ
เติมพริกผงอีกจักหน่อย
สีบ่งามว่ะ
แล้วแล้วอากาศหนักอยู่แล้วโซอยู่ เนนน้องถามว่านางเอกอยู่ไหม อยู่ค่ะยังไม่ตาย้
โอ้ย โอ ยใส่ผักก็แล้ว
โอ้หอมแล้วบัดนี้เนาะ
สองถ้วย ใหญ่ๆเอาโลด
อืมคือหอมแล้วบัดนี้
คันหอมนี่แสดงว่า
แซ่บ ดมเบิ้งพี่น้องดมเบิ้งดมเบิ้ง
บ่ต้องซีมเลย <laughs>
<laughs>
บ่ต้องซีมเลยคันว่าหอมนี่คือครบ
พอดีอยู่เนาะ
ครบเคียงรสพอดีเลย บ้า สีสันผ่านแล้วเว้ยยังแต่สิชิมเบิ่งจักหน่อยเด้อ
จังผมว่า
บัดเที่ยน้ำปลามันใส่หน่อยอยู่
อืม จังได
ใส่ได้หน่อยหนึ่งเด้อ น้ำปลาชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง เจ้าม่วง
พอแล้วมันมาม่วง
ม่วงนี่ คล้ายๆม่วงมันจักหน่อยมันเลยสมเปรียบเปจิ๊ดปานใดแต่ก็ได้อยู่ ว่าจังได นิดหนึ่งเนาะ
อืม
นิดหนึ่งเนาะ
มันตายจังหน่อย พอแล้ว
พอ
อืม
พอเลยบาดนี้
อบ อบ
คนจักหน่อย
ก็ไปเอาข้าวหลามบ้านที่เราบ้านนั้นโทรมาบอกว่าไม่ได้
ส่ำนี้ละ
พอพวกนี้ไปเก็บเก็บให้
สุดยอด
โอ้ย
แล้วซื้อของเจ้า
เนี่ยว่าว่ามัน
เจ้าลงกระท่อมดู
จะกลับจะกลับแล้วได้อะไรมาฝากนี่มะม่วงนี่บ่
เอ็น มันเลี้ยงหมอว่าปีใหม่มันจะเลี้ยงหรอกว่ามีโอกาสมาแต่ว่ามันนิดหน่อย ปีใหม่มันยาว่าสิไปนะ
แม่เป่งก็มีนะนี่ กับเขาวมื้อนี้
คันหานี่บ่อึดได้แนวกินเนาะ
โอ้ย บัดยังอยู่ในป่าไปแง่มันว่า
ไอ้เพน
อืม
เดี๋ยว
ขันขาหมูว่าเบิดเอาถุงให้เอาไปกินได้เด้อ มาจะได้ล่างตัวล่างหม้อไว้
แซ่บจังเลยมันบ่ได้ ที่ว้าวน่ะบอกแล้ว
เผาที่ไหนได้ได้ยัง ได้ว่า
คำหน่วยคำแรกหน่วยหนึ่งก็เต็มเลยกินเท่าละหน่อยเพราะว่ามันเผ็ด ถ้ามันกักตัวนั้นอื่นแล้วเนาะตัวแง่นี่เนาะ
อ๋อยังยังมันมันมันเป็นไอ้นี่
มาเพาะ
หืม
อยู่ มันไม่เป็นไข้แดง
ไหนใช่ป่ะ
กินเลย
ไอ้เพน
แซ่บ
ได้ถุงสิก็ได้
โอ้
เป็นเป็นเป็นไข่โตไหมไข่ ไข่ข้าวบ่เขาเอิ้น อืมอัดลูกโดดใส่อีก <laughs> จัง
อืม
เห็นไหม มันมีเหรอถ้าถ้าเรา